สวัสดีครับ วันนี้บริษัท isac Engineering จะมาแนะนำโทรศัพท์ไร้สายรุ่น Gigaset A สี่ห้าศูนย์ ซึ่งวันนี้ที่เรานำมาแนะนำกันก็จะเป็น แพ็กเกจ C ชุด สี่ เครื่องนะครับ ซึ่งแพ็กเกจ C ตัวนี้นะครับจะมีความสามารถพิเศษในเรื่องของการทำเสมือนระบบตู้สาขาย่อมๆได้นะครับ โดยที่เราทำการแพร์สัญญาณทั้ง สี่ เครื่องให้เป็นระบบเดียวกัน แล้วก็หลังจากที่แพร์เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะโทรหากันระหว่างเครื่องได้เหมือนระบบตู้สาขาโทรศัพท์เลยนะครับ อีกทั้งตัวระบบยังสามารถที่จะเชื่อมต่อเบอร์พื้นฐานได้อีกหนึ่งเบอร์นะครับ สามารถที่จะใช้สำหรับการโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราเอามาแนะนำก็จะมีตัวอุปกรณ์แปลงสัญญาณซิมมือถือที่เป็นตัว Mobile Gateway ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือตัว Mobile Gateway ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่แปลงสัญญาณซิมมือถือนะครับ ให้เป็นสัญญาณ analog เพื่อที่จะใช้งานกับระบบไร้สายเครื่องโทรศัพท์ไร้สายของเรานะครับ รุ่น Gigaset A สี่ห้าศูนย์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดสอบกันนะครับ ในเรื่องของการโทรเข้าโทรออกผ่านตัวอุปกรณ์สัญญาณ อุปกรณ์แปลงสัญญาณนะครับผมจะทดสอบการโทรนะครับ ตอนนี้ผมทำการโทรผ่านตัวอุปกรณ์แปลงสัญญาณที่เราใส่ซิมมือถือไว้ในตัวบล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสายไปที่ตัวเครื่องนะครับ ที่เป็นตัวเบสตอนนี้ทั้งสี่เครื่องดังพร้อมกันนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกรับที่เครื่องใดก็ได้นะครับ หลังจากที่รับแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะโอนสายไปยังเครื่องอื่นได้นะครับ ในกรณีที่ต้องการจะโอนนะครับ ก็ให้กดในส่วนของปุ่มที่เป็น ไอ เอ็น ที นะครับ ตามด้วยเบอร์เครื่องนะครับ หลังจากที่มีเสียงกระดิ่งดังนะครับ ตอนนี้ก็กดรับสายนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถวางสายได้เลยนะครับ หลังจากที่โอนแล้ว ตอนนี้สัญญาณก็จะไปอยู่ที่เครื่องนี้นะครับ ฮัลโหล ก็เปรียบเสมือนเป็นระบบตู้สาขาโทรศัพท์ระบบหนึ่งเลยนะครับสำหรับเครื่องโทรศัพท์ไร้สาย Gigaset A สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจสินค้านะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าขอราคากันเข้ามาได้นะครับ ที่บริษัท isac Engineering นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สอง สาม สาม หรือว่าจะเข้ามาทดลองก่อนตัดสินใจซื้อได้นะครับ ที่ศูนย์บริการ isac seacon นะครับ อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแคชั้น สาม โซนไอทีนะครับ หรือว่าจะเข้าไปรับชมนะครับ สินค้าต่างๆของทางบริษัทเรา ก็ได้นะครับที่ Facebook ไทยโฟนช็อปนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ